สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงคดีพิพาทเกี่ยวกับการพัสดุกันนะคะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัศมิ์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้ดำเนินรายการได้คัดเลือกแนวคำวินิจฉัยนะคะ เกี่ยวกับการพัสดุ ซึ่งเป็นเรื่องที่คณะกรรมการกำหนดราคากลาง ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางราชการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันค่ะ คดีนี้นะคะ หัวหน้าส่วนช่างซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกำหนดราคากลาง ได้เคยลงนามรับทราบการแจ้งเวียนมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การกำหนดราคากลาง งานก่อสร้างตามที่คณะกรรมการควบคุมราคากลางกำหนด ถือได้ว่ารับทราบแล้วและต้องถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การกำหนดราคากลางงานก่อสร้าง ตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าว การที่คณะกรรมการกำหนดราคากลาง ได้ใช้หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลาง ตามคู่มือประมาณการ ก็คือทด1ถึง07นะคะ แบบแปลนมาตรฐานก่อสร้างของท้องถิ่นในการกำหนดราคากลาง โครงการบูรณะผิวทาง จึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ทำให้หน่วยงานของรัฐได้รับความเสียหาย โดยต้องเสียงบประมาณในการปรับปรุงเส้นทาง สูงกว่าที่ควรจะเป็น คณะกรรมการกำหนดราคากลาง จึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เฉพาะส่วนของตนให้แก่หน่วยงานของรัฐ ทั้งนี้ตามมาตรา 8 วรรค 1 ประกอบมาตรา 10 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อคำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมแล้ว ราคากลางตามแบบของกรมการปกครองดังกล่าว ก็เป็นแบบมาตรฐานที่ใช้อยู่แต่เดิม ซึ่งในส่วนผสมของหินและยางแอสฟัลต์มากกว่า อันจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในท้องถิ่นและทางราชการมากกว่า จึงเห็นสมควรหักส่วนความรับผิดในส่วนนี้ลง50%ของความเสียหายทั้งหมด นอกจากนี้การที่หน่วยงานของรัฐไม่มีผู้ใดดำรงตำแหน่งหัวหน้าและเจ้าหน้าที่พัสดุ จึงต้องแต่งตั้งหัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ และแต่งตั้งให้นักบริหารงานทั่วไป 6 ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ โดยที่บุคคลทั้งสองมิใช่ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้านพัสดุได้ จึงส่งผลให้ขาดความรู้ที่จะตรวจสอบการกำหนดราคากลางได้ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การจัดจ้างเกิดความผิดพลาด ถือได้ว่าเป็นความบกพร่องของระบบการดำเนินงานส่วนรวมของหน่วยงานของรัฐ ซึ่งสมควรหักส่วนความรับผิดของคณะกรรมการกำหนดราคากลางในส่วนนี้ลง 30% ของความเสียหายทั้งหมด จึงคงเหลือให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพียง20%ของความเสียหายทั้งหมด คดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ฟ้องว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน มีคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ความรับผิดทางละเมิด กรณีการจัดจ้าง โครงการจ้างเหมาบูรณะผิวทาง แอสฟัลติกคอนกรีต จำนวน 86 สายทาง โดยผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ในฐานะคณะกรรมการกำหนดราคากลาง ไม่ได้คำนวณราคากลาง ตามหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลาง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2544 ตามหนังสือด่วนที่สุดที่นล. 0205/ว199 ลงวันที่ 17 ตุลาคม 2544 และหนังสือของกรมการปกครอง ด่วนที่สุดที่มท. 0313.4/ว475 ลงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2545 ถือว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ให้รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในอัตรา70%ของความเสียหายทั้งหมด จำนวน 10,222,000 1,276 บาท 42 สตางค์ และให้รับผิดคนละเท่าๆกัน เป็นเงินจำนวน 1,431,118 บาท 69 สตางค์ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ได้ยื่นหนังสืออุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ซึ่งพิจารณาแล้วไม่เห็นด้วยจึงรายงานต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 คือจังหวัดนะคะ โดยต่อมาได้พิจารณาและมีคำสั่งยกอุทธรณ์ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 เห็นว่าความเห็นของกรมบัญชีกลางตามหนังสือที่กค 0410.4/07983 ลงวันที่ 11 มีนาคม 2553 ที่กล่าวหาผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ว่าไม่ได้คำนวณราคากลางตามหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางตามมติคณะรัฐมนตรีและมีหนังสือของกรมการปกครองดังกล่าว แต่กลับคำนวณราคากลางตามคู่มือประมาณการทด1ถึง07 ตามแปลนมาตรฐานก่อสร้างของท้องถิ่น ส่วนการคลังท้องถิ่นสำนักบริหารราชการส่วนท้องถิ่นกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพ.ศ. 2538 ทำให้ราคากลางที่คำนวณได้สูงกว่าราคาที่ควรจะเป็นนั้น เนื่องมาจากผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ไม่ทราบว่ามีหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างของคณะกรรมการควบคุมราคากลางตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าว ซึ่งหลักเกณฑ์ของกรมการปกครองที่นำมาใช้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงบประมาณแล้ว การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด และการพิจารณายกอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น ขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน คนละเท่าๆกัน เป็นเงินจำนวน 1,431,118 บาท 69 สตางค์ ซึ่งคดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่า การที่ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ในขณะดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนช่าง ได้ลงนามรับทราบในหนังสือที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 แจ้งเวียนมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2544 ถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีที่ 1 ทราบแล้วว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2544 ให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การกำหนดราคากลางงานก่อสร้างตามที่คณะกรรมการควบคุมราคากลางกำหนดตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2545 เป็นต้นไป เมื่อต่อมาผู้ฟ้องคดีที่ 1 และผู้ฟ้องคดีที่ 2 ถึงผู้ฟ้องคดีที่ 5 ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ให้เป็นคณะกรรมการกำหนดราคากลางในโครงการจ้างเหมาบูรณะผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตจำนวน 86 สายทาง ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 จึงต้องใช้หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางก่อสร้างของคณะกรรมการควบคุมราคากลางตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าว ซึ่งเป็นระเบียบของทางราชการที่ถือปฏิบัติในขณะนั้น ไม่อาจนำหลักเกณฑ์อื่นมาใช้ได้ การที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ใช้หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางตามคู่มือประมาณการทด1-07 แบบแปลนมาตรฐานก่อสร้างของท้องถิ่น ส่วนการคลังท้องถิ่น สำนักบริหารราชการส่วนท้องถิ่น กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ในการกำหนดราคากลางในโครงการดังกล่าว โดยไม่ได้ใช้หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง ของคณะกรรมการควบคุมราคากลางตามมติคณะรัฐมนตรีข้างต้น จึงเป็นกรณีที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง และผลจากการที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ไม่ได้ใช้หลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีทำให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ทำสัญญาจ้างบูรณะผิวทางตามสัญญาเป็นเงินจำนวน 87,230,000 บาท ซึ่งหากใช้หลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวแล้ว ราคากลางที่ควรจะเป็น คือ 77,007,723 บาท 58 สตางค์ เมื่อเปรียบเทียบกับราคากลางตามที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 คำนวณตามคู่มือประมาณการของกรมการปกครองแล้ว ราคากลางที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 คำนวณไว้ สูงกว่าราคากลางที่ควรจะเป็น เป็นเงินจำนวน 10,222,276 บาท 42 สตางค์ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จึงได้รับความเสียหายเป็นเงินจำนวน 12,276 บาท 42 สตางค์ การกระทำของผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ถือเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง จึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ตามมาตรา 8 วรรค 1 ประกอบมาตรา 10 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 คดีมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3 ว่า การที่ศาลปกครองชั้นต้นวินิจฉัยให้หักส่วนความรับผิดของผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 เพราะคำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมลง50%ของความเสียหายทั้งหมดเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบหรือไม่ เห็นว่าพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 มาตรา 8 วรรค 2 บัญญัติว่า สิทธิเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามวรรค 1 จะมีเพียงใดให้คำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมในแต่ละกรณีเป็นเกณฑ์ โดยไม่ต้องให้ใช้เต็มจำนวนของความเสียหายก็ได้ คดีนี้แม้ว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 จะไม่ได้ใช้หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างของคณะกรรมการควบคุมราคากลางตามมติคณะรัฐมนตรีเป็นเหตุให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ได้รับความเสียหายต้องเสียงบประมาณในการปรับปรุงเส้นทางสูงกว่าปกติเป็นเงิน 10,222,276 บาท 42 สตางค์ก็ตาม แต่โดยที่แบบทร107 ของกรมการปกครอง พ.ศ. 2538 เป็นแบบมาตรฐานการก่อสร้างของทางราชการแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อพิจารณารายละเอียดของการก่อสร้างทางตามแบบดังกล่าวแล้ว แอสฟัลติกคอนกรีตพื้นที่ 1 ตารางเมตร จะใช้หินผสมจำนวน 1.108 ลูกบาศก์เมตร และใช้ยางแอสฟัลต์จำนวน 6.9 กิโลกรัม ซึ่งมากกว่าแอสฟัลติกคอนกรีตตามแบบของคณะกรรมการควบคุมราคากลาง ตามมติคณะรัฐมนตรี ที่พื้นที่ 1 ตารางเมตร จะใช้หินผสมจำนวน 0.089 ลูกบาศก์เมตร และใช้ยางแอสฟัลต์จำนวน 6.6 กิโลกรัม ทำให้ราคากลางของแบบทด 1-07 ของกรมการปกครอง พ.ศ. 2538 สูงกว่า แต่ราคากลางตามแบบของกรมการปกครองดังกล่าว ก็เป็นแบบมาตรฐานที่ใช้อยู่เดิม ประกอบกับถนนที่ได้มีการบูรณะและซ่อมแซม โดยผู้รับจ้างดำเนินการตามแบบของกรมการปกครองดังกล่าว ที่ใช้ส่วนผสมของหินและยางแอสฟัลต์มากกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในท้องถิ่นและทางราชการมากกว่า เมื่อได้คำนึงถึงงบประมาณที่ราชการต้องสูญเสียไปจากการกระทำละเมิดดังกล่าว เปรียบเทียบกับประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นและทางราชการแล้ว การที่ศาลปกครองชั้นต้นหักส่วนความรับผิดของผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ในส่วนนี้ลง50%ของความเสียหายทั้งหมด โดยคำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมจึงเหมาะสมแล้ว อุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3 ในประเด็นนี้จึงฟังไม่ขึ้น คดีมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยต่อไปตามอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3 อีกว่า การที่ศาลปกครองชั้นต้น วินิจฉัยให้หักส่วนความรับผิดของผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 เพราะเหตุความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ หรือระบบการดำเนินงานส่วนรวมลง30%ของความเสียหายทั้งหมด เป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบหรือไม่ เห็นว่าพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 มาตรา 8 วรรค 3 บัญญัติว่า ถ้าการละเมิดเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ หรือระบบการดำเนินงานส่วนรวม ให้หักส่วนความรับผิดดังกล่าวออกด้วย มาตรา 8 วรรค 4 บัญญัติว่า ในกรณีที่การละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคน มิให้นำหลักเรื่องลูกหนี้ร่วมมาใช้บังคับ และเจ้าหน้าที่แต่ละคนต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนเฉพาะส่วนของตนเท่านั้น เมื่อกองคลังในสังกัดของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ไม่มีผู้ใดดำรงตำแหน่งหัวหน้าพัสดุ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ และตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุ และเป็นอัตราว่างอยู่ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จึงต้องแต่งตั้งหัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ และแต่งตั้งให้นักบริหารงานทั่วไป 6 ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ โดยบุคคลทั้งสองมีหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร และจัดทำรายงานการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง เสนอผู้มีอำนาจลงนามอนุมัติจัดซื้อจัดจ้าง โดยที่บุคคลทั้งสองไม่ใช่ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้านพัสดุได้ จึงส่งผลให้ขาดความรู้ที่จะตรวจสอบการกำหนดราคากลางของผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ได้ บุคคลทั้งสองจึงจัดทำรายงานการขออนุมัติดำเนินการจ้างเหมา บูรณะผิวทางดังกล่าว เสนอผู้มีอำนาจลงนามอนุมัติตามราคากลางที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ได้คำนวณไม่ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การจัดจ้างเกิดความผิดพลาด อันถือได้ว่าเป็นความบกพร่องของระบบการดำเนินงานส่วนรวมของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 การที่ศาลปกครองชั้นต้นหักส่วนความรับผิดของผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 ในส่วนนี้ลง30%ของความเสียหายทั้งหมด จึงเป็นการใช้ดุลพินิจที่ชอบตามมาตรา 8 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 แล้ว อุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3 จึงฟังไม่ขึ้น เมื่อได้วินิจฉัยแล้วว่ามีเหตุต้องหักส่วนความรับผิดของผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 โดยคำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมลง50%ของความเสียหายทั้งหมด และหักส่วนความรับผิดเนื่องจากความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐ หรือระบบการดำเนินงานส่วนรวมลงอีก30%ของความเสียหายทั้งหมด คงเหลือค่าเสียหายที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 สามารถเรียกให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ได้เพียง20%ของความเสียหายทั้งหมด เป็นเงินจำนวน 2,044,455 บาท 28 สตางค์ เมื่อการกระทำละเมิดดังกล่าวเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคนจึงไม่อาจนำหลักเรื่องลูกหนี้ร่วมมาใช้บังคับ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 จึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเฉพาะส่วนของตนเท่านั้น ตามมาตรา 8 วรรค 4 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ดังนั้นคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 5 รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เฉพาะในส่วนที่เกินกว่าจำนวน 286,223 บาท 73 สตางค์ จึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พิพากษายืน ซึ่งแนวคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้นะคะ เป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 54/2564 ค่ะ
และสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณนันทรัศมิ์ เอี่ยมละออ พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055-909-550 ถึง 59 และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ